เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ ปี สองพันสี่ Civic Dimension ราคาถูกๆ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน รถปี สองพันสี่ นะครับ ล้อแม็กสวยๆ ขอบ สิบห้า เกียร์ออโต้ครับใช้น้ำมันแล้วก็ติดแก๊สระบบหัวฉีด ประหยัดเชื้อเพลิงกันสุดๆไปเลย ไฟหน้าติดโคมเหลืองครับ หล่อๆ ช่วงล่างดี แอร์เย็น ไมล์เพียง สองแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บาน เครื่อง วีเทค ห้องเครื่องก็ตามนี้นะครับ ตามรูปนี้เลย เคยทำสีมานะครับ เจ้าของแจ้งไว้เรียบร้อยครับ เคยทำสีมา ถ้าจะให้สวยก็ต้องทำสีกันใหม่ครับ จะสวยเลย สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ แต่ราคาไม่แพง ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ นะครับ รีวิวรวนเรื่อยครับ คุ้มๆ Civic Dimension หกหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ